ฮัลโหลครับ
ครับ
ไอ้เรียกเสียงไม่ได้เลยก็ได้ครับ แต่ว่าหรือว่าพี่ต้าจะคุย
เรียกเสียงไม่ได้นะฮะ อยากฟังก่อนอยากฟังก่อนอยากฟังก่อน
เก็ตเรื่องนี้มันผิดที่ระบบด้วยพี่ให้เล่นไม่ได้จริงๆ
พี่เกียรติฟังเถียงอยากฟังทีละข้างดีกว่า
แต่ถ้ามีครั้งหน้าพี่ให้ตีเลย
ฟังทีละข้างใช่ไหมครับ
แล้วฟังทางเราก่อนเดี๋ยวเรียกได้เดี๋ยวเรียกได้แล้วขอฟังแบบเต็มก่อน
อันนี้พี่ต้าได้ฟังคร่าวๆกับทางสภามาบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่เลยเพิ่งเข้ามาเลยมีเขาพิมพ์ในห้องแจ้งเรื่องไว้อ่านคร่าวๆอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องสไลด์เลยอยากฟังมุมที่เราเจอมาแต่เรื่องต่อยอะไรไม่รู้เลยอยากรู้
ใช่เรื่องแต่หนูยังไม่ได้ report ไปใช่เพิ่งมาคุยกับพี่เกด
หรือเรื่องเล้าเรื่องอะไรเงี้ย เอามุมเราเลยเอามุมเราเต็มๆเลยไม่ต้องเอามุมเราเลยอยากฟังมุมแต่มันเห็นเลยอะ
อ่าถ้าให้
ว่าตอนนี้รู้สึกยังไงเป็นยังไงเจออะไร
ผมว่าแล้วไงทำตอนนั้นเห็นพี่จอดรถซูบารุอยู่ข้างทางเห็นพี่นั่งมาคนเดียวนะ
อยากได้อะไร
แต่ทำไมรถมันสั่นๆ
ก็คืองี้ครับไอเรื่องบ้านอ่ะ ก่อนหน้าเนี้ยทางหลุยอ่ะเขาไปคุยกับผมแล้วว่าของงัดได้ไหม
แล้วผมว่าไง
ผมก็เลยบอกว่า งัดได้แต่รอหลังประมูลก่อนเดี๋ยวเลยคีย์พี่ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวพี่แบ่งให้
ดักคีอ่ะดักโอเคอ่ะ
อ่าใช่เพราะตอนนี้พี่อ่ะ จะต้องบูตเงิน
เพราะว่าประมูลเราไปเยอะ
เออ ถูกต้องใช่ครับ
เอาเหตุผลออกมาฟังออกมาคุยแล้วกูเดือดร้อนอยู่นะ กูขอก่อนได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ
อ่ะต่อเลยต่อเลยเขาให้ไหม
ผมอ่ะเขาก็ให้บอกโอเคครับพี่
แต่บอกก่อนตรงนี้ถ้าเขาให้ไม่ให้ตรงนี้เราไม่ได้เอามาตัดสินนะอันนี้เป็นสิ่งของเขานะอ่ะโอเคต่อเลยครับ
อืมเขาให้เขาให้ครับเขาก็บอกโอเคครับพี่แล้วเขาก็ไป แล้วมีเหมือนเมื่อวาน เขาก็ไปตอมอหน้าบ้านแล้วไอ้ยเมื่อวานก่อนไปตอมอหน้าบ้านแล้วก็เมื่อวานขับรถผ่านวนอยู่ก็เหมือนแบบ คุยแล้วแต่ โอเคครับแต่เหมือนกับ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะเข้าใจแหละว่าก็เราขอแล้วอะใช่ไหมล่ะก็คือ
อาจจะมาวนๆว่ามีคนหรือเปล่าถ้าไม่มีจะได้เข้าละกันนะเสียทีกว่าเสียฟรีโอเคครับต่อ
อ่า อ่าคิดว่าแบบนั้นเหมือนกันอ่าถูกต้องพอถึงอีกวันหนึ่งเหมือนมีเมื่อวานเขาก็มาเหมือนกัน แต่ทางน้องผมอะก็คือเหมือนกับต่างคนต่างเบียดกันประมาณนี้รอบหนึ่งแหละแต่ก็ไม่ได้อะไรแต่มีทางที่ฮิโรชิอะเขามาบ้านล่างอีกหลังหนึ่งเขาก็สไลด์ผมออก เออผมก็เลย มาถามสภา
ที่เราชี้ยังมาสไลด์อยู่
เมื่อวานอันนี้คือเรื่องของเมื่อวาน ที่พี่ต้าเรียกผมมาคุยอะ
อธิบายแบบนี้ไว้เมื่อวานอ่ะเขาเอามา report ผมก็เลยบอกเขาว่าอ๋อมันมีการสไลด์กันเหรอ
อืม
เดี๋ยวผมอ่ะ จะปิดบ้านก่อนแก้ไขเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่แต่ทีเนี้ยเขาก็เลยกลับไปแต่ผมอ่ะไม่ได้ปิดเพราะผมคิดว่ามันมี อย่าง Diamond Head หรือโจอะไรก็แล้วแต่ที่ฟัง report มานะเขายังใช้ตรงนี้อยู่และถ้าเราไปปิดเหมือนเราไปตัดผลประโยชน์เขาผมก็เลยไม่ได้ปิดอันนี้เข้าใจมุมผมใช่ไหม
ครับ อ่าเข้าใจครับ
ถ้าผมประกาศไปงดใช้บ้านก่อนอ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูเฝ้าอยู่อ้าวแล้วกูทำทั้งรีมากูเข้ามาทั้งเพื่อผมก็เลยอ่ะตัดปัญหานี้งานใช้ต่อไปเดี๋ยวไปแก้ที่
อ่า
dev ผมก็เลยไปติดต่อ dev ให้แก้ไขรีนั้นทันทีเลยหลังจบรีเขาก็เลยแก้มาประมาณนั้นอ่ะต่อเลยครับ
อ่าครับไอเรื่องนั้นอ่ะเขาแก้มาหรืออะไรก็ตามมันถูกต้องแล้วแล้วมันมีวันนี้ ทั้งที่น้องผมไปยืนไปยืนรอ ยืนรอเสร็จตอนเนี้ย เขาและรวมกับประเด็นแรกที่ผมก็เป็นคนขอเขาว่าเออผมขอก่อน คือเขาก็เหมือนไม่ยอม คือเขาก็ไม่ยอมเขาก็เลยน้องผมกำลังจะเข้าเขาก็เลยสไลด์น้องผมแล้วน้องผมเขาก็ขอของคืน ขอดักคีย์คืน ซึ่งมันหลุด เสร็จ เขาก็บอกเขาไม่ให้ เขาบอกกับผมเหมือนกันว่าเขาก็เสียเหมือนกันเพราะฝั่งผมสไลด์ไป ผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าทำคืนแบบนี้ก็ถือว่าพร้อมใช่ไหมกับสิ่งที่เราทำอ่ะ คือแก๊งอย่างแก๊งโจรอ่ะเขาก็คุยกับผมดีนะว่าพี่
อืม
อ่ะผลประโยชน์ตรงนี้ ผมขอได้ไหมผมก็ให้เขาเพราะว่าอีกบ้านอีกหลังหนึ่งผมไม่ได้เจอเขาเจอผมก็ต้องยกผลประโยชน์อีกหลังหนึ่งให้เขา แต่ผมเป็นคนขอเขาว่า ผมขอได้ไหมของัดหลังนู้นได้ไหมอันนี้คือผมขอแบบเห็นแก่ตัวเลยนะ ทั้งที่เขาเป็นคนเจอบ้าน
ก็ พูดตรงๆว่าคือขอแบบด้านๆเลยแหละแต่ว่ากูเดือดร้อนจริงอ่ะขอได้ไหม
ใช่ ใช่ใช่ผมขอได้ไหมทั้งที่เขาเป็นคนเจอบ้าน
อ่ะ
ผมเนี่ยแบบหน้าด้านไปขอเขาเสร็จ เขาก็บอกได้พี่แต่ผมของัดด้วยได้ไหม ผมก็เลยบอกว่า
อ่ะก็ถือว่าคุยกันดีนะอ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะอ่ะ
อ่าใช่ผมบอกได้แต่เองงัดช่วงเช้าพี่ขอ peak time
อ่ะอ่ะก็ฟังดูดีแล้วไงต่ออ่ะ
อ่ะ อ่าเสร็จ แล้วแล้วแล้วพี่ผมก็บอกเขาว่าถ้างัด peak time กับอันนี้เท่ากับเราสองแก๊งอ่ะก็จะได้บ้านถ้าในเมื่อได้บ้านแล้วมันมีไทเทมา ผมก็จะคุมราคาที่ 1M
ขอหน่อยได้ไหมอย่าตัดกันอย่าใช้คำว่าขอหน่อยอย่าตัดกันมันจะได้ขายได้เหมือนกันเนาะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
อ่ะคำนี้อ่ะ
เสร็จ
แล้วมันก็เป็นผลประโยชน์ร่วมกันด้วยอ่ะ
ใช่มันเป็นผลประโยชน์ของเขาคือต่างคนต่างได้ผลประโยชน์มันก็
อ่ะโอเคต่อ
win เพราะผมไม่ได้แบบได้ประโยชน์คนเดียว
แล้วมันเป็นยังไงต่อ
เขาก็ไปขายกับฮิโรชิในราคา1.7 ล้าน ซึ่ง
ซึ่งควรจะกี่ล้าน
2 ล้าน
เอาตัดมา300,000นะตกลงกันแล้วนะไอ้หนุ่มเอ็งเหลี่ยมนี่เอาว่ามาต่อ
300,000 ขายกัน 10 กว่าชุด อ่า เสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่า ทำไมแบ่งบ้านให้แบบนี้แล้ว
ทำไมถึงเหลี่ยมกันแบบนี้ว่าคุย
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็คือคุยธุรกิจกันแล้วทำไมเป็นคู่ธุรกิจแล้วทำไมหักกันอย่างนี้วะอ่ะ
ใช่ ก็คืออยากมีถูกต้องก็คืออยากมีปัญหาใช่ไหม มันก็บอกว่าไม่อยากกับพี่ผมขอโทษอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวผมบอกกับน้องก็ขอโทษ
แล้วเขาอยากมีไหม อ่ะ แล้วเราว่าไง
ขอโทษผมบอกว่า มันเสียไงมันมีแค่แก๊งเองกับแก๊งพี่สองคนแล้วเองมาทำแบบเนี้ย
อ่า
ผมอะจะไม่ให้เขาก็ได้นะ แต่ผมบอกเขาว่าผมมาทำโทษเขาก็คือ มึงไม่ต้องมางานร้านใหญ่นะแต่มึงงัดเฝ้าบ้านไปจะมีเรดคีย์หรือไม่มีมึงก็เฝ้าไป
พี่เข้าใจเอ็งนะเกตแต่เรื่องนี้พี่ให้เล่นไม่ได้จริงๆหวานเจี๊ยบโมเยลยูเยื่อง
ร้านใหญ่คืออะไรวะ
ไอ้ร้านใหญ่ไงครับที่เขามาเล่นอะ
งานร้านใหญ่
งานร้านใหญ่
อ๋อที่เอา dark key เอา
อ่าใช่ผมก็ยื่นข้อเสนอให้เขาไปว่าผมจะตีเขากับอันนี้เขาจะเอาไหนเขาบอก
red key อะไรก็แล้วแต่โอเค อืม มึงเอาไหนมึงจะเอาแบบว่าไม่แล้วมีกำหนดเวลาไหมไม่งัดกี่วันหรืออะไร
ใช่ ก็แค่เนี่ยไม่สามสาม2-3 วันเองพี่
จนกว่ากูของกูจะหมดอะเอาเดี๋ยวกูปล่อยเมื่อไหร่มึงมาค่อยมา
อ่าใช่ผม ผมก็บอกกับเขาแบบนั้น
ได้บอกเขาแบบนี้ไหม
บอกครับบอกเขาก็รู้
เขาไม่ได้เข้าใจว่าตลอดชีวิตใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
โอเคต่อเลย
ผมบอกเขาว่าช่วงเนี้ยก็คือ2-3 วันละกันถือว่าทำโทษถ้าไม่เอาแบบนี้พี่ก็จะตีเพราะว่ามันเป็นขัดผลประโยชน์กับกันในเมื่อเราทำร่วมกันแล้วถ้ายังมีแบบนี้อยู่ ก็คงมีปัญหากัน
ผิดเงื่อนไขข้อตกลงคู่ธุรกิจ
ใช่ครับก็คือ
ก็คือมีผลหักขาดผลประโยชน์ด้านธุรกิจแล้วนี้
อืมอืมอืม
ต่อเลย
นั่นแหละแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแหละกลายเป็นเขาก็ไปเฝ้า
แล้วเกิดอะไรขึ้นเรื่องต่อยเรื่องอะไรนี่มันเป็นยังไงเอามาฟังมั่งได้ไหม
เออได้ก็คือตอนนั้นอ่ะมันกับผมอ่ะ กลายเป็นแยกกันโคลานี่ละแยกกันตอนเช้ากับผมอันนี้ตอนเย็นใช่ไหมแล้วช่วงตอนเย็นอ่ะ
ครับ
พวกผมเข้ามาทาง SMD เขาก็ไม่ยอม เออไม่ยอมเขาก็เลยสไลด์น้องผมออกไป
อืม
แค่นั้นเลยเขาสไลด์แล้วน้องผมอ่ะก็ขอดาร์คีคืนไม่ให้ก็เลยแทง
สรุปจะยอมหรือไม่ยอมก็ไม่รู้แหละแต่คือไม่ยอมแล้วล่ะตอนนี้แข่งแล้วล่ะ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยน้องผมมาถามสภาแล้วสภาบอกว่า สามารถแทงได้เพราะว่าเขาไม่รู้จุดยืน
แล้วเขามาสไลด์เงี้ยแล้วตอนแรกเราเงื่อนไขแล้วว่ามึงมางัดได้แต่ว่าห้ามไปงัดร้านเขาก็ไม่ได้ไปงัดร้านแต่เขาก็คือมาสไลด์แทนเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้คือโยกเปลี่ยนไปอันนี้คือของ SMD แล้วพี่แต่
อ๋อว่าอันนั้นเมื่อ
ที่ผมเล่าคือของแก๊งโจร
อ๋อ
ใช่ก็คือแก๊งโจรก็คือที่ผมแบ่งกับเขาโคลาตอนเช้าของเขาอันนี้ตอนอันนี้ของผมไง
อืม แล้วของ AMD นี่ยังไม่มีขายต่ำตัด
อยู่ดีก็มา มาครับมาขอผมผมบอกได้แต่
มาคุยเหมือนโจรมาคุยเหมือนโจรเลย
อ่าใช่
นี่มา SMD แล้วถูกไหม
ตอนแรกไม่คุยเหมือนโจรก็คือไปยืนรอหน้าบ้านผมบอกว่าทำอะไรกันหรอบอกผมก็รอเข้าบ้านเหมือนกันครับผมก็บอกขอเข้าก่อนได้ไหม
อ่า อ่า
ผมก็ขอดีๆนะผมไม่ได้มาขู่หรือว่าจะตีหรือว่าจะอะไรนะ
ครับ
ผมบอกขอเข้าก่อนได้ไหมเพราะบ้านตอนเนี้ยพี่อะยังเข้าอยู่ เออพี่ยังเข้าอยู่เขาก็บอกโอเคได้ครับทั้งไฟย่าทั้งหลุยก็คุยกับพี่คุยกับผมว่า
ได้ครับก็ฟังดูดีแล้วยังไงต่อ
อ่าใช่แล้วก็อย่างที่ผมบอกเขาก็วนไปวนมาจนเขาวันเนี้ยเขามารอแล้วเขาก็มาสไลด์ ผมซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรทั้งในเมื่อเราคุยกันแล้วว่ามันคุยกันแล้วนี่ไม่ใช่ไม่ได้มีปากเสียงว่าไม่ได้มีการคุยกันว่าเออห้ามรอหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวกูจะตีมึงนะถ้ามึงจะงัดแต่เขายื่นข้อเสนอมาว่า มันแย่งกันได้ครับใครถึงก่อนสภาบอกว่าตรงนี้ไม่สามารถซื้อเป็นเรื่องได้ มันก็เลยเอาตรงใช่ครับ
อันนี้เขาบอก
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะเองก็พร้อมถูกต้องไหม ถ้าเองคิดว่ามันซื้อเรื่องตรงนั้นไม่ได้ก็จุดยืนของเองอ่ะมันเองไม่รู้ถูกต้องไหมล่ะ มันก็ทำแบบเนี้ยมันก็บอกของผมก็เสีย dark key เหมือน red key เหมือนกันครับ ก็เลยทำมาทำกลับ ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าผมทำเขา
เรามองว่ามันกวนส้นตีน
ใช่ถ้าผมทำเขาเขาไม่ทำคืน มันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะผมอยู่สูงกว่าแค่นั้นเองแต่ถ้าผมอยู่ต่ำกว่าผมก็จะไม่ทำแบบนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ดาวอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่ดาวนะ
ได้เชิญเชิญเชิญ
อย่างแก๊งเทียเขาคุมตอนกลางคืนเขาคุมหลุมบ้าน คือเหมือนคุมอะแต่ไม่มีใครกล้ายุ่งผมเคยถามว่า เออเคยผมเคยถามว่าอ้าวทำไมถึงไม่มีคน มาตีอะถามไอ้ฟ้าฟ้าก็บอกผมว่า มันไม่มีใครตีหรอกพี่ถ้าตีเดี๋ยวเขาก็ยื่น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 หมดอ่ะ ก็แนวคล้ายๆคือเขาก็อยู่สูงกว่า
อันนั้นมันมี dual shift
อ่ะ ใช่เขาสามารถยื่นได้ก็คือไม่พอใจก็ยื่นได้มันไม่แตกต่างกันเลยอันนี้มันยื่นไม่ได้แต่สิ่งที่ผมทำก็คือบ้านผมขอกิจกรรมทุกอย่างผมก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรก็ปล่อยให้พวกเขาเล่นกันไม่ว่าจะ airdrop บ้าน ชิงธง หรือ airdrop warp คือธนาคารใหญ่ผมอะยกผลประโยชน์ตรงนั้นคือให้แก๊งใหม่ได้เล่น แล้วผมอะแค่เข้าบ้านเพราะผมมี red key กับ dark key อยู่พันกว่าดอกผมก็อยากเข้าให้มันหมด
อืม
แค่นั้นเลย เออผมอยากเข้าให้มันหมดแต่ถ้าผมยังมานั่ง ห่วงกิจกรรมไม่ให้แก๊งอื่นมาเล่นอย่างนั้นอ่ะเออยังพอว่าแต่เนี่ยผมปล่อยทุกอย่างแต่ผมแค่เข้าบ้านผมอยาก จุดประสงค์คืออยากงัดให้ red key มันหมดแต่นี่คือต้องมาป่วนต้องมากวนทำไม ทำไมไม่รอให้ red key หมดแล้วค่อยมางัด
โอเคงั้นตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนละกันตอนเนี้ยมาผมแก้ไอ้เรื่องบ้านตรงนี้อยู่แต่ว่าเสร็จแล้วละแล้วก็มีการเล่นที่ชัดเจนออกมาแล้วจะประกาศประมาณ3 ทุ่มนี้แต่ระหว่างเนี้ยที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยใช่ครับอย่างที่สภาพูดเลยมันกวนตีนมาแล้วแทงได้เพราะฉะนั้น จนกว่าผมจะประกาศการเล่นที่ชัดเจนเนี่ยตอนนี้ผมอนุญาตให้ Diamond Head ไม่เจอใครสไลด์เจอเฮียแล้วแต่ไปเล่นนอกสภาได้เลยครับตอนเนี้ย จนกว่าจะมีประกาศชัดเจนนะแล้วเดี๋ยวเราไอ้เรื่องที่
มัน
report มาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียกคุยกันเดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ 3 ทุ่ม
ตอนนี้คือพวกผมไปไล่แทงเขาได้เลยเหรอ
เต็มที่เลยครับไปเล่นแต่เล่นนอกสภานะไม่ได้เกี่ยวกับ story ห้ามอุ้มห่อนะ
เข้าใจครับแล้วผมถามหน่อยว่าเนี่ยตอนไอแต่เรื่องนี้คือผมก็ไม่ยอมนะเรื่องเก่า
เดี๋ยวเรามาลื้อคุยกันไงเดี๋ยวเรามาลื้อคุยกันว่าจะมันจะเป็นทางออกไงตรงนี้เดี๋ยวผมขอแก้ทีละเปาะแล้วก็เอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมาลื้อย้อนหลังเรื่องตรงนี้อีก
ไม่ว่า ได้ครับ
ไปอาละวาดกันดีกว่าพี่เกต
ทีหนึ่ง เดี๋ยวผมชัดเจนให้แต่เนี้ยตรงเนี้ยระหว่างที่ยังไม่มีกฎกติกาเนี่ยเราโดนนี่เราไม่พอใจซัดกันไปก่อนเลย
แล้ว ครับ
จนกว่ากติกาจะออกชัดเจนนะฮะ
ได้ครับแล้ว
อันนี้
ผมก็บอกกับพี่ตั้งก่อนเลยว่าเรื่องนี้ผมก็หนึ่งก็คือผมไม่ได้ยอมแล้วเพราะผมยอมมาหลายเรื่องละกับเขาทำกับผมมาก็หลายๆเรื่องละ
ได้เดี๋ยวมาลื้อกันเดี๋ยวลื้อให้
ผมแค่อย่างนี้ให้ฟังเฉยๆว่ากับการกระทำกับสิ่งที่เขาทำแต่กับหน้าสภากับคำพูดที่เขาพูด มันอาจจะแตกต่างกันแค่นั้นเองครับ พี่ต้าก็ลองดูเอาเองแล้วกันว่ายังไงเพราะผมก็คุยกับเขาดีๆเขาบอกผมไม่พร้อมครับ ไม่พร้อมแล้วจะมากวนทำไมแก๊งอื่นเขาถึงไม่อยากไม่มีปัญหากับผมเขาเล่นของเขาได้เขามาขอกับผมดีๆทำไมผมถึงให้ แค่นั้นเองครับพี่ต้านั่นเดี๋ยวผมมาแล้วกัน
อ่ะ ตรงนี้จนกว่าจะมีการประกาศที่ชัดเจนถ้าสภาพูดไปแล้วว่าแทงกันได้ใครมากวนส้นตีนแทงได้เลยฮะแต่ไม่มีอุ้มห่อนะฮะได้แค่แทงปล้นทิ้ง
ปล้นได้ไหมปล้นได้ไหมพี่เกศถามดิปล้นได้ไหม
ได้ครับ
ปล้นได้ใช่ไหมครับ
ตำรวจ
ปล้นได้ปล้นได้
ไล่ตำรวจไล่ปกติครับ
โอเค
เราโดนกวนส้นตีนมาปล้นได้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ดูบัตรผู้เล่นใหม่นะบัตรผู้เล่นใหม่ห้ามนะ
ได้ครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ครับใช่ครับ
ไปแล้วจูไปแล้วจู
ถูกปะ
พี่เกศขับเลยพี่
ขับถูกปะนะ
ภูมิ ดักแชทดักแชทดักแชท เอ้ยดักแชทให้หน่อยเจอ MD ฆ่าปล้นได้เลยตอนนี้นาวไปไอ้เหี้ย